โอเคครับ ทุกคนก็มาพบกับ First Byte Data Science กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อันนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่คราวที่แล้วเนี่ยผมสอน R user ทุกคนนะครับในการ sync นะครับตัว R project ของเราที่อยู่ใน RStudio กับ GitHub นะครับด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ คลิกไม่กี่ครั้งมันก็เด้งไปอยู่ใน GitHub แล้วนะครับ ทีเนี้ย project ใน GitHub ของเรา package ใน GitHub ของเรากับ RStudio เหมือนกันทุกประการ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามาทำการอัปเดตนะครับ RStudio ของเราอัปเดตตัว project ของเราที่อยู่ใน R นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าใน GitHub มันไม่ได้รับรู้กับเราด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูครับว่าเราจะทำการ sync มันกลับเข้าไปใน GitHub กันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มต้นจาก Share Screen ก่อนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างของ GitHub ของผมนะครับ จะเห็นว่าจากรอบที่แล้วที่ผมโชว์ให้ดู ผมจะมี project ชื่อ test video นะครับ ก็ผมคลิกเข้าไปนะครับทุกท่านก็จะเห็นทุกคนก็จะเห็นว่าเรามี test video เรามี test file เรามีทุกอย่างนะครับ เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเราย้อนกลับมาดูใน RStudio ของผมนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับโปรเจกต์นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องเปิดโปรเจกต์นั้นขึ้นมาก่อนว่าอ่ะในโปรเจกต์ของผมปัจจุบันหน้าตาเป็นไง ผมเข้ามาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ Open Project นะครับ จากนั้นผมก็หาที่ที่ผมเซฟโปรเจกต์ไว้ ซึ่งผมเซฟไว้ใน Document ปกติ ผมก็เข้าไปที่ test video นะครับ ทีนี้ผม test video ปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้านี้มา ผมก็คลิกเปิด project ขึ้นมานะครับ คลิกเปิด project ขึ้นมาปุ๊บนะฮะ สิ่งที่เราเห็นก็คือ project ของเรา ซึ่งทุกคนจะเห็นว่ามันมีไฟล์ทุกไฟล์ที่อยู่ใน GitHub นะครับ อยู่ตรงนี้อ่ะทีนี้คำถามคือว่า แล้วถ้าเราอยากเพิ่มอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปนะครับ เออ เราเพิ่มเข้าไปปุ๊บ GitHub จะรู้ได้ไงนะครับ เดี๋ยวลองทำกันนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมจะ add R script นะครับ และผมจะเพิ่มฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งซึ่งเป็นฟังก์ชันที่จริง ๆ แล้วไม่ต้องเพิ่มนะครับ แต่ว่าเพิ่มมาไว้ทุกคนจะได้เห็นภาพนะครับอ่ะผมจะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ชื่อฟังก์ชันว่า x square นะครับ ก็คือฟังพูดง่ายมันคือฟังก์ชันในการยกกำลังสอง ผมจะสร้างฟังก์ชันในการยกกำลังสองขึ้น ซึ่งจริงแล้วการยกกำลังสองมันมีอยู่แล้วใน R แต่ว่าเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพง่ายๆ ผมเลยสร้างฟังก์ชันง่ายๆนะครับ ผมให้ x square เท่ากับฟังก์ชันนะครับ ที่ผมรับค่า x เข้าไปนะครับอ่ะทีนี้ผมปีกกาเปิดปิดนะครับ และข้างในผมแค่ไม่ทำอะไรเลย x ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเรา input x เข้าไปเราจะได้ x ยกกำลังสองนะครับเดี๋ยวเราทดสอบกันนะครับว่าได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมลองรันฟังก์ชันนี้นะครับ ผมรันฟังก์ชันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมีฟังก์ชันชื่อ x square คราวนี้ผมพิมพ์ในคอนโซลข้างล่าง ทุกคนจะเห็นในคอนโซลข้างล่างนะครับ ผมพิมพ์ x square นะครับ แล้วผมใส่เลข ห้า เข้าไป ผม enter ผมได้ ยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้ผมได้ฟังก์ชันชื่อ x square ผมอยากเซฟฟังก์ชันนี้ไว้ในแพ็กเกจนะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้ต่ออ่าผมกดเครื่องหมายเซฟนะครับ พอเซฟปุ๊บมันเด้งขึ้นมา อันนี้คืออยู่ในโปรเจกต์ของเราแล้ว เพราะว่าตอนที่เรา work ในโปรเจกต์แล้วใน R เนี่ยพอเรากดเซฟปุ๊บมันจะเด้งมาที่หน้านี้เลยนะครับ เราก็เซฟไปนะครับ เราตั้งชื่อฟังก์ชันว่า x square นะครับ x square นะครับ แล้วผมก็เซฟ ทุกคนจะเห็นว่ามันเด้งมาที่นี้นะครับ พอมันเด้งมาที่นี้ปุ๊บนะครับ ถ้าทุกคนเห็นนะ ทุกคนจะเห็นนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเด้งมาตรงนี้ด้วย มันแปลว่าอะไร แปลว่าอันนี้คือของใหม่ที่เราเพิ่มขึ้นนะครับ ที่มันยังไม่ได้อยู่ใน Git นะครับอ่ะเราอยากให้มันมีอยู่อ่ะผมก็ติ๊กเครื่องหมายถูก ก็คือติ๊กเครื่องหมายถูกตรงสิ่งที่เราอยากมันอัปเดตเข้าไป ถ้าเราเพิ่มเลยหลายฟังก์ชันเลย แต่ว่าเราอยากอัปเดตแค่อันเดียวนะครับ เราก็ติ๊กแค่อันเดียว แต่ตอนนี้ผมติ๊กทุกอันก็คืออันเดียวนะครับ จากนั้นพอผมติ๊กนี้ปุ๊บให้กดที่ commit นะครับ พอ commit เสร็จมันจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ พอมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาเนี่ยให้ทุกคนใส่ commit message นะครับ เช่นในที่นี้ผมเพิ่มฟังก์ชันผมก็บอกว่าผมได้ทำการ added นะครับ a function นะครับ ไปที่ตัวแพ็กเกจของผม ผมก็กด commit นะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ one file change four insertion อะไรก็ว่าไป ผมกด close นะครับ ทุกอย่างโอเคแล้ว ทุกอย่างหายไปแล้วครับ ทีนี้ผมจะปิดหน้าต่างนี้นะครับ ปิดหน้าต่างนี้นะครับอ่ะเราลองไปดูใน GitHub นะว่ามีหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่มีเดี๋ยวกลับมาดูนะครับ ว่าเราต้องทำไงนะครับอ่ะทุกคนจะเห็นยังไม่มีอ่ะเราทำการ commit แล้วนะ แต่มันยังไม่มีนะครับ เราต้องไม่ลืมครับ กลับมาที่step นี้ให้กด push นะครับ push ตัวนี้นะครับอ่ะผมกด push เสร็จปุ๊บนะฮะทุกอย่างอ่ะ head main อะไรขึ้น GitHub nv test video git นะครับอ่ะผมเชื่อว่าตอนนี้ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราลองกลับไปดูนะครับ กลับมาดูที่ GitHub ผมกด refresh อ่ะตอนนี้มีฟังก์ชัน x square ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าผมอยากอัปเดตให้คนอื่นได้รับรู้เนี่ยขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ one minute ago ก็แปลว่าเพิ่งอัปโหลดเลยนะครับ ก็มาปรากฏในนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้เท่านี้นะครับ หลักการในการอัปเดตง่ายๆเลยคุณ add ฟังก์ชันเข้าไปเรา add ฟังก์ชันเข้าไปทุกอย่างปรากฏตรงนี้ เราอยากให้อะไรกลับไปปรากฏใน GitHub เราติ๊กถูกนะครับ commit ให้เรียบร้อยแล้วก็มา push นะครับ ทุกอย่างก็จะเรียบร้อยแล้วไปปรากฏใน GitHub นะครับอ่าเดี๋ยววันหลังนะครับ ในคลิปต่อๆไป เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีตั้งแต่แบบ สร้างแพ็กเกจง่ายๆสร้างโปรเจกต์ง่ายๆอีกรอบหนึ่งนี้พูดในมุมมองของคนที่มีโปรเจกต์อยู่แล้วนะครับ มีอะไรที่เราอยากแชร์อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถทำการแชร์ได้อย่างง่ายๆ แล้วก็ทำการ sync แล้วก็อัปเดตได้ตลอดเวลานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ลองกดไลค์แล้วก็กดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้เห็นอัปเดตนะครับ ว่าเรามีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับ R แล้วก็คอนเทนต์อื่นๆ ที่เกี่ยวกับการไปร่วมงานการไปทำอะไรต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ ก็สวัสดีครับทุกคน